สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ
หัวอีเฮาไม่ได้พยายามซ่อนความคิดของเขา เขาพยักหน้าอีกครั้งแล้วพูดว่า มีการสร้างความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี มากมายเพื่อเป็นเชื้อเพลิงให้กับ เครื่องยนต์สงคราม เมื่อสงครามเกิดขึ้น พลเรือนคือคนที่ต้องทนทุกข์ทรมานมากที่สุด จูจือมองตาเขาและพูดว่า ข้าเข้าใจจุดนี้ดี ดังนั้นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่รวดเร็วอาจไม่ใช่เรื่องดี ไม่ว่าจะเป็นข้าหรืออาจารย์เฉียน เราทุกคนต่างมีความรู้สึกเดียวกัน เจ้าคงไม่รู้เรื่องนี้ แต่อาจารย์เฉียนถือเป็นนักวิจัยที่เก่งที่สุด ในรุ่นของเขา ในหอหมิงเตอร์อันทรงเกียรติ เขาอาจถือได้ว่าเป็นหนึ่งในนักวิจัยชั้นนำของจักรวรรดิสุริยันจันทรา แต่เขาไม่เคยเปิดเผยความสามารถของเขาเลย นี่เป็นเพราะเขาไม่ต้องการให้งานวิจัยของเขาถูกนำไปใช้ในสงคราม และนั่นเป็นเหตุผลที่ข้าเคารพเขา หัวไอ้เฮาตกใจและพูดว่า เจ้าหมายความว่าอาจารย์เฉียนไม่ส่งงานวิจัยของเขาหรือ จู่จือพยักหน้า ถูกต้อง ตอนที่เจ้ามาจักรวรรดิสุริยันจันทรา เจ้าไม่รู้สึกหรือว่าความก้าวหน้าในการวิจัยอาวุธวิญญาณของเรานั้น เร็วกว่าอีกสามประเทศมาก หัวอีเฮาพยักหน้า จูจือกล่าวว่า ในความเป็นจริง การวิจัยของเรามาถึงคอขวดแล้วในทุกทิศทาง เราไม่ได้ทำการปรับปรุงใดๆ ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา นี่เป็นสาเหตุที่เรายังไม่เห็นวิศวกรวิญญาณระดับสิบ เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ควบคู่ไปกับความวุ่นวายอย่างต่อเนื่องในราชวงศ์ ซึ่งส่งผลให้ชนชั้นปกครอง ไม่มีทิศทางที่เหมาะสม การวิจัยของเราเกี่ยวกับอาวุธวิญญาณ จึงหยุดลงโดยธรรมชาติ เมื่อหลายปีก่อน จักรวรรดิสุริยันจันทราพ่ายแพ้ให้กับอีกสามอาณาจักร ในทวีปเต้าหลัว ทำให้ทวีปสุริยันจันทราเสื่อมเสียชื่อเสียงไป ด้วยเหตุนี้ จักรวรรดิจึงทุ่มเทพลังงานทั้งหมด ไปกับการพัฒนาอาวุธวิญญาณเป็นระยะเวลาหนึ่ง ความก้าวหน้าของเราในตอนนั้นรวดเร็วที่สุด ในเวลาเพียงพันปี ความก้าวหน้าด้านอาวุธวิญญาณและเทคโนโลยีทุกด้าน ของเราแซงหน้าจักรวรรดิอื่นๆ อย่างไรก็ตาม การปรากฏตัวของวิญญาจารย์ด้านจิตวิญญาณทำให้เราต้องระมัดระวัง ดังนั้นเราจึงไม่กล้าที่จะประมาท แต่หลังจากการพัฒนาอาวุธวิญญาณ จักรวรรดิก็พัฒนาได้เป็นอย่างดี ดังนั้น ราชวงศ์จึงเชื่อว่า การป้องกันจักรวรรดิของเรามีกำลังเพียงพอ และพวกเรามีพลังมากพอที่จะต่อสู้แย่งชิงอำนาจสูงสุดในทวีป ดังนั้นนโยบายอย่างเป็นทางการของราชวงศ์จึงเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ความไม่เท่าเทียมของรายได้ทั่วทั้งอาณาจักรเพิ่มมากขึ้น ความขัดแย้งเริ่มปะทุขึ้นระหว่างคนรวยและคนจน โดยเฉพาะในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ประชาชนทั่วไปก่อจลาจลหลายครั้ง เจ้ารู้หรือไม่ว่า ทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเหล่าผู้ปกครองในตอนนี้คืออะไร ถ้าจูจือถามคำถามเดียวกันกับที่หัวอีเฮาถามเมื่อสองปีก่อน เขาคงแสดงสีหน้าสับสนออกมา แต่ทว่า แผนการสุดยอดนักรบทำให้เขาได้ความรู้มาบ้างในช่วงสองปีที่ผ่านมา รวมถึงความรู้เกี่ยวกับการเมือง และประวัติศาสตร์ของทวีป หากมีการทำสงครามเกิดขึ้น จักรวรรดิจะสามารถแก้ปัญหา ความขัดแย้งของจักรวรรดิได้ หลังจากการบุกรุกครั้งหนึ่ง จักรวรรดิก็จะสามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งได้ สงครามจะทำให้จักรวรรดิได้ที่ดินมากขึ้น อีกทั้งยังทำให้ผู้คนรวยขึ้นอีกด้วย ชนชั้นล่างจะกลายเป็นชนชั้นสูง และร่ำรวยได้ด้วยสงคราม ในขณะที่ความขัดแย้งในสังคม จะได้รับการแก้ไขด้วยสงคราม อย่างน้อยที่สุด ก็จะได้ไม่ต้องเกิดการจลาจลขนาดใหญ่ คีคีดูสับสนอย่างมาก แต่จูจือก็มองไปที่ฮั่วอีเฮาและยิ้มเล็กน้อย จากนั้นนางก็พูดอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เส้นผมบนหัวของฮั่วอีเฮาลุกชันขึ้นทันที เจ้าดูเหมือนสายลับมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าเจ้าจะไม่ได้มีคุณสมบัติมากนัก ดวงตาของฮั่วอีเฮาเต็มไปด้วยความตกใจ แต่ในไม่ช้าเขาก็กลับมาเป็นปกติ และพูดอย่างชัดเจนว่า ในฐานะนักเรียนแลกเปลี่ยนจากโรงเรียนซื่อไลเคอร์ ข้าไม่ได้รับการต้อนรับตั้งแต่แรกเริ่มใช่ไหม แต่ไม่ต้องกังวลไป ข้าไม่ใช่สายลับ และข้าก็ไม่ได้รับใช้ประเทศใดด้วย อย่างไรก็ตาม ถ้าเป็นไปได้ ข้าต้องการป้องกันไม่ให้เกิดสงครามขึ้น จูจือยิ้ม อุ๋ยเฮา เจ้ารู้ไหมว่า เป้าหมายในชีวิตข้าคืออะไร หัวอีเฮาส่ายหัว ดวงตาของจูจือหรี่ลง ขณะที่นางมองไปนอกหน้าต่างบานหนึ่ง และพึมพำว่า ข้าเกลียดสงคราม ข้าเกลียดมัน แต่ข้าต้องแก้แค้นให้พ่อของข้า และเหยียบย่ำจักรวรรดิซิงหลัว ภายใต้เท้าของข้า นี่คือเหตุผลที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้ดวงตาที่อบอุ่นของนางจ้องมองมา ด้วยสายตาเย็นเยือก ราวกับว่านางได้สวมแว่นตาคู่หนึ่งไว้ที่หัวใจ หัวไอ้เฮาตกใจมาก เขาคิดว่าจูจือเป็นคนรักสงบในหัวใจของเขา เขาไม่เคยคาดคิดว่าจูจือจะพูดแบบนี้ จูจือหันหน้าไปและยิ้มให้เขา มันไม่ค่อยสบายใจเลยใช่ไหม ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นพลเมืองของจักรวรรดิซิงหลัว ดังนั้นข้าหวังว่าข้าจะไม่เห็นเจ้าในสนามรบ อีกในอนาคต ไปกันเถอะ คีคี หลังจากคำพูดของจูจือ บรรยากาศภายใน อาวุธวิญญาณสำรวจทุกภูมิประเทศ ก็กลายเป็นแข้งขรึม ลูกบอลเริ่มเคลื่อนที่ไปด้านหน้า ในขณะที่จูจือหลับตาลง และดูเหมือนกำลังนั่งสมาธิ หัวอีเฮานั่งอยู่ตรงนั้น และจ้องมองนางอย่างเงียบๆ หัวใจของเขาหนักอึ้ง จูจือทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ แม้ว่านางจะเป็นวิศวกรวิญญาณระดับห้า แต่หัวอีเฮาก็เคยได้ยินหลายสิ่งหลายอย่างจากคำพูดของนาง ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่วิศวกรวิญญาณที่ทำการวิจัยอย่างเดียวจะนึกถึงได้ นางซ่อนอะไรไว้ในใจ ฆ่านางซะ ทันใดนั้นความรู้สึกอันตรายที่ไม่รู้จัก ก็พุ่งผ่านหัวใจของห้วยเฮา และแสดงให้เห็นถึงความปรารถนาที่จะฆ่านาง ทันใดนั้น เขาก็รู้สึกว่าในอนาคต เด็กสาวที่อบอุ่นและน่ารักตรงหน้าเขา จะกลายเป็นศัตรูที่มีพลังและน่ากลัว เขาได้เห็นเพียงส่วนเล็กๆในใจของนาง แต่มันก็เพียงพอที่จะทำให้เขาตกใจแล้ว ผู้หญิงคนนี้ปกปิดตัวเองได้ดีกว่าเขา แต่เขาจะทำได้จริงหรือ ไม่ เขาทำไม่ได้ เขาไม่สามารถลืมความโศกเศร้าที่อยู่ในดวงตาของนางได้ เมื่อนางเอ่ยคำว่าพ่อออกมา เขาไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ ถ้าเจ้ามีความคิดแบบนี้ ทำไมเจ้าถึงพูดมากขนาดนี้ ในที่สุดหัวอีเฮาก็ถาม แสงอุ่นๆแผ่ออกมาจากนาง แยกคีคีออกจากพวกเขา มันมาจากอาวุธวิญญาณป้องกันเสียงวิญญาณ น่าแปลกใจที่คีคีดูเหมือนจะไม่รู้ตัว จูจือหันศีรษะมายิ้มและพูดกับห้อยเฮา หัวใจของนางยังเด็ก นางไม่มีความสามารถที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของข้า ถ้าข้าต้องตายในการต่อสู้สักวันหนึ่ง ข้าหวังว่าจะตายด้วยน้ำมือของนาง ด้วยวิธีนี้ ข้าจะได้เจอกับพ่อของข้า เมื่อข้าตาย มันจะไม่วิเศษหรือ หัวใจของห้วยเฮาสันเทา เขามองเห็นสีหน้าเดียวกับ ที่เขาแสดงออกในตอนที่ออกจากคฤหัสถ์ยุคครั้งแรกของดวงตาคู่นั้น แต่นางซ่อนมันไว้ได้อย่างดี นอกจากนี้นางยังปกปิดร่างกายของตัวเองด้วยชั้นของความอบอุ่น เป็นเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา เขาทำอาหารให้กับพวกนางนั่นเอง ซึ่งทำให้นางเกิดความคิดมากมายขึ้นในใจ แล้วเจ้าจะนำจักรวรรดิสุริยันจันทราไปสู่สงครามได้อย่างไร หัวอีเฮาถามด้วยเสียงต่ำ แม้ว่าจูจือจะเป็นราชาวิญญาณ และเป็นวิศวกรวิญญาณระดับห้า แต่พลังของนางก็ไม่ได้เหนือกว่าหัวอีเฮา จูจือยิ้มและพูดว่า เดาสิ สิ่งที่ข้าบอกได้ก็คือ ความสามารถในการต่อสู้ไม่ใช่ปัจจัยเดียว ดูเหมือนนางจะคิดเรื่องนี้มานานแล้ว และแน่นอนว่านางจะไม่บอกหัวอีเฮา ที่ข้าเล่าเรื่องทั้งหมดให้เจ้าฟังในวันนี้ เป็นเพราะว่าข้าอยากจะทำ ไม่มีอะไรที่ข้าจะห่วงแหนอะไรมากในโลกนี้ ไม่มีอะไรที่มีค่าพอสำหรับข้า แต่ข้าต้องล้างแค้นให้พ่อและแม่ของข้า ข้ายังจำแววตาที่สิ้นหวังของแม่ข้าได้ดี ตอนที่แม่ของข้าได้ยินว่าพ่อของข้าเสียชีวิต รวมถึงความสิ้นหวังของข้าเองด้วย ในตอนนั้น โลกทั้งใบดูเหมือนจะกลายเป็นสีดำและขาว ข้ารู้ว่าพวกเจ้าคงคิดว่าข้าช่วยอะไรไม่ได้มากนัก ถือซะว่ามันเป็นนิทานก็แล้วกัน เมื่อนางพูดจบ นางก็ปิดอาวุธวิญญาณเก็บเสียงวิญญาณ มันเป็นแค่เรื่องเล่าจริงๆหรือ หัวอีเฮาไม่รู้ อย่างไรก็ตาม ดวงตาแห่งโชคชะตาบนหน้าผากของเขา ก็ดูเหมือนจะบอกอะไรบางอย่างกับเขา แต่เมื่อเขาพยายามจดจ่อกับมัน ความรู้สึกนั้นก็หายไป หัวอีเฮามองไปที่จูจือ และจมดิ่งลงไปในความคิดลึกๆ คีคีไม่รู้สึกถึงบทสนทนาที่เพิ่งเกิดขึ้น ขณะที่นางต้องโคจรพลังวิญญาณอย่างต่อเนื่อง ความสนใจของนางจึงจดจ่ออยู่ที่ด้านหน้าของนาง อย่างเต็มที่ ในตอนนี้ พวกเขาเพิ่งเริ่มปีนขึ้นไปบนกิ่งของเทือกเขาจิงหยาง ขาหลายขาของลูกบอลพิสูจน์ให้เห็นถึงประโยชน์ของมัน ในขณะที่มันยังคงสั่นไหว มันไม่ได้ช้าลงเลย ภายใต้การควบคุมของคีคี บอลโลหะยังคงเคลื่อนที่ไปด้านหน้า เนื่องจากมันมีขาหกขา มันจึงมีจุดสนับสนุนอย่างน้อยสามจุด นอกจากนี้พวกมันยังทำจากโลหะที่แน่น ซึ่งสามารถสอดลงไปทั้งโคลนและหินแกรนิตรอบตัวได้อย่างง่ายดาย หลังจากนั้นสักพัก พวกเขาก็ปีนขึ้นไปบนภูเขาได้ จูจือไม่ได้พูดอะไรกับโฮอีเฮาอีก นางหยิบปากกาและกระดาษออกมาแทน และเริ่มจดบันทึก เห็นได้ชัดว่านางกำลังบันทึกมันไว้ ในอาวุธวิญญาณสำรวจทุกภูมิประเทศ คีคี ถ้าเจ้าเหนื่อยก็บอกพวกเราได้เลย จูจือเตือนคีคี คีคีตอบ ใบหน้าของนางซีด จากการส่งพลังวิญญาณของนางอย่างต่อเนื่อง ไปยังเครื่องมือสำรวจทุกภูมิประเทศ นี่เป็นผลข้างเคียงของการไล่ตามความสำเร็จอย่างไม่อดทน พวกนางเพิ่มพลังวิญญาณอย่างรวดเร็ว แต่รากฐานของพวกนางยังขาดอยู่ พวกนางไม่ได้สัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เมื่อพลังวิญญาณเพิ่มขึ้นอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการรวบรวมพลังวิญญาณ หรือการควบคุมพวกมัน แน่นอนว่าพวกนางไม่สามารถเทียบได้กับราชาวิญญาณดั้งเดิม ในอนาคตวิญญาจารย์จะถูกแทนที่โดยวิศวกรวิญญาณหรือเปล่า หัวอีเฮาไม่เคยคิดถึงคำถามนี้มาก่อน แม้ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น เขาก็คงไม่อยู่เพื่อจะได้เห็นมัน ขีขีใช้เวลาทั้งหมดไปกับการที่นางใช้อาวุธวิญญาณอยู่เหนือภูเขา ดังนั้นนางจึงออกจากที่นั่งควบคุมหลัก แทนที่จะรับช่วงต่อ จูจือกลับทำท่าให้หัวอีเฮามาแทนที่นาง หัวอีเฮาไม่ได้ปฏิเสธ เขานั่งลงที่เบาะควบคุมหลัก และฟังคำอธิบายของจูจือ เกี่ยวกับวิธีการควบคุมอาวุธวิญญาณ การนั่งในที่นั่งควบคุมหลัก ให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไป หน้าต่างด้านหน้าเขาไม่ได้ดีมากนัก แต่มันได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อให้เขามองเห็นภูมิประเทศภายนอกได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ด้านหน้าเขามีปุ่มควบคุมอยู่สี่ปุ่ม ปุ่มหนึ่งสำหรับฉีดพลังวิญญาณเข้าไปในอาวุธ สำหรับอีกสามปุ่ม มีหน้าที่ไว้ควบคุมสำหรับเบี่ยงตัว ถอย และกระโดด ปุ่มควบคุมที่ใช้ฉีดพลังวิญญาณ ยังมีความสามารถในการหมุนทิศทางของอาวุธวิญญาณด้วย โดยรวมแล้ว ปุ่มควบคุมดูเหมือนจะใช้งานได้ง่ายมาก อย่างไรก็ตาม หัวอีเฮาก็พบปัญหาบางอย่าง ในขณะที่เขาเริ่มควบคุมอาวุธวิญญาณ เขาไม่สามารถประสานการควบคุมได้ดี เพื่อที่จะควบคุมยานสำรวจทุกภูมิประเทศได้อย่างเหมาะสม เขาจำเป็นต้องเรียนรู้จังหวะการเคลื่อนที่ของขาทั้งหก โดยวิธีนี้ เขาจึงจะสามารถเปลี่ยนทิศทางได้อย่างเหมาะสม รวมทั้งควบคุมความเร็วในการเคลื่อนที่ และการถอยหลังของเขา คนอื่นอาจต้องใช้เวลาพอสมควรในการทำความคุ้นเคยกับสิ่งนี้ แต่หัวอีเฮาได้เปรียบ เพราะจิตสืบค้นของเขา เขาสามารถควบคุมอาวุธวิญญาณได้หลังจากการทดสอบประมาณสิบนาที และหลังจากนั้น เกือบหนึ่งในสามของพลังวิญญาณของเขาก็หมดลง เขาผลักเก้าอี้เพื่อเดินหน้าฉีดพลังวิญญาณของเขา ลงในเก้าอี้ควบคุมทิศทาง จากนั้นก็พูดอย่างตื่นเต้น เรากำลังจะเคลื่อนไหวแล้ว โปรดนั่งลงให้มั่น จากนั้นอาวุธวิญญาณก็เริ่มเคลื่อนไหวภายใต้การควบคุมของเขา แม้ว่ามันจะช้าไปเล็กน้อย เมื่อเขาเริ่มต้น แต่ภาระของพลังวิญญาณของเขาก็ยิ่งมากขึ้นเช่นกัน หัวอีเฮาได้เปรียบทั้งสองคนที่เหลือ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงจุดนี้ แม้เขาจะอยู่เพียงระดับ สี่สิบ แต่รากฐานของเขาก็แข็งแกร่งมาก การฝึกฝนของเขาได้รับอิทธิพลอย่างมากจากทักษะน้ำแข็งขั้นสูงสุด ระดับ สามสิบ ถึงระดับ สี่สิบ ดังนั้นการสะสมพลังวิญญาณของเขาจึงเพิ่มขึ้นอย่างมาก ปัจจุบันพลังวิญญาณของเขาฟื้นฟูขึ้นเล็กน้อย แต่ทุกครั้งที่เขาหายใจ ก็จะได้รับการช่วยเหลือจากทักษะกำลังภายในเฉวียนเทียน นี่เป็นลักษณะที่สองสาวไม่สามารถเปรียบเทียบกับเขาได้ จู่จือสังเกตหัวอีเฮาอย่างจริงจัง เผยให้เห็นความตกตะลึง ขี่ขี่ก็ตกใจไม่แพ้กัน และปฏิกิริยาของนางก็ยิ่งใหญ่กว่าจูจือ
หัวอีเฮาดูเหมือนจะล่าช้าไปเล็กน้อย
เมื่อเขาเริ่มใช้อาวุธวิญญาณสำรวจทุกภูมิประเทศ แต่นั่นก็เกิดขึ้นเพียงสิบนาทีแรก หลังจากการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย เขาก็สามารถควบคุมความเร็วของอาวุธวิญญาณสำรวจทุกภูมิประเทศได้เป็นอย่างดี ลูกบอลโลหะขนาดใหญ่นี้ดูเหมือนจะแข็งแกร่งมากจากภายนอก ความเร็วของมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และทิศทางของมันก็ปรับเปลี่ยนอย่างต่อเนื่อง เมื่อลูกบอลโลหะพบกับสิ่งกีดขวางใดๆ มันก็สามารถกระโดดขึ้นได้อย่างเหมาะสม มันสามารถกระโดดขึ้นไปในอากาศได้สูงถึง สิบสอง เมตร
ซึ่งความสูงที่มันกระโดดนั้น
ถูกควบคุมโดยแท่งควบคุมอย่างสมบูรณ์ ด้วยเหตุนี้เอง หัวอีเฮาก็สามารถกระโดดขึ้นไปในความสูงที่เหมาะสมได้ ในเวลาที่เหมาะสม โดยไม่ต้องเสียพลังงานใดๆเลย เมื่อเวลาผ่านไป การควบคุมยานพาหนะของหัวอีเฮาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ยานพาหนะสำรวจทุกภูมิประเทศ ดูเหมือนจะมีชีวิตขึ้นมาขณะที่มันพุ่งไปข้างหน้า มันเร็วมาก และคุณลักษณะของมันก็โดดเด่นมาก คีคีพึมพำ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาควบคุม ยานสำรวจทุกภูมิประเทศนี้จริงๆหรือ จู่จือพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่า น่าจะใช่ แต่ คีคีรู้สึกสงสัย จูจือยิ้ม บางครั้งเจ้าก็ต้องยอมรับว่าโลกนี้มีอัจฉริยะจริงๆ เขาเป็นตัวอย่างที่ดีไม่ใช่หรือไง คีคีส่ายหัวของนางอย่างพูดไม่ออก และพูดว่า ข้าไม่เชื่อ แม้ว่าเขาจะเป็นอัจฉริยะ แต่เขาก็ยังต้องใช้เวลาพอสมควรในการควบคุม พี่จูจือ เจ้ารู้ไหมว่าเขาทำได้อย่างไร จูจือพยักหน้าและกล่าวว่า ถ้าข้าจำไม่ผิด ก็เป็นเพราะวิญญาณยุทธประเภทจิตวิญญาณของเขา ลองคิดดูสิ หากเขาสามารถตัดสินภูมิประเทศของตำแหน่งของเรา และระบุสภาพของยานสำรวจทุกภูมิประเทศได้อย่างแม่นยำ การควบคุมจะไม่ง่ายกว่ามากหรือ หลังจากช่วงเวลาของการฝึกฝน และปรับตัว เขาจะสามารถควบคุมอาวุธวิญญาณนี้ได้ดีกว่าเราทั้งคู่ คีคีถาม แต่นั้นไม่ต้องคำนวณมากหรอกหรือ จูจือกรอกตาและพูดว่า เจ้าคิดจริงๆหรือว่าผู้ชายคนนี้ไม่มีความสามารถในการทำเรื่องแบบนี้ ในที่สุดข้าก็เข้าใจว่าทำไม โรงเรียนถึงค้นหาวิญญาจารย์ประเภทจิตวิญญาณ วิญญาจารย์มีข้อได้เปรียบที่ไม่เหมือนใคร เมื่อพูดถึงการควบคุมและการสร้างอาวุธวิญญาณ ไม่น่าแปลกใจที่อาจารย์เฉียนจะชื่นชมเขามาก หัวอีเฮาได้ยินสิ่งที่ทั้งสองคนพูด แต่เขากำลังหมกมุ่นอยู่กับการควบคุมอาวุธวิญญาณ พลังวิญญาณของเขายังคงลดลงเรื่อยๆ แต่เขาก็ตระหนักได้ว่าเขาไม่จำเป็นต้องอัดฉีดพลังวิญญาณอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ยานพาหนะเคลื่อนที่ต่อไป ภายในยานมีอาณาเขตวิญญาณอยู่ทั้งหมดหกอัน อาณาเขตวิญญาณเหล่านี้จะรวบรวมพลังวิญญาณที่เขาอัดฉีด ก่อนที่พวกมันจะดูดซับมัน จากนั้นพลังวิญญาณจะถูกถ่ายโอนไปยังอาณาเขตวิญญาณอื่น หากเขายังอัดฉีดพลังวิญญาณต่อไป พลังวิญญาณส่วนหนึ่งของเขาจะสูญเปล่า ไปกับการถ่ายโอนระหว่างอาณาเขตวิญญาณ เขาสามารถบอกได้เลยว่า สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้น ผ่านจิตสืบค้นของเขา ซึ่งมันทำให้เขาสามารถเก็บพลังวิญญาณเอาไว้ได้ดี นอกจากนี้ ความสามารถในการฟื้นฟูของเขายังเหนือกว่า วิญญาจารย์ทั่วไปมาก ซึ่งเป็นสาเหตุที่เขายังมีพลังวิญญาณเหลืออยู่บ้าง แม้ว่าจะควบคุมมันได้เกือบ สามสิบ นาที ในขณะที่หวยเฮากำลังสำรวจ ผลลัพธ์อันน่าทึ่งของยานพาหนะนี้ สัมผัสวิญญาณของเขาก็ส่งสัญญาณเตือนขึ้นมา ยานสำรวจทุกภูมิประเทศหยุดลงอย่างกระทันหัน และขาทั้งหกของมันก็ย่อตัวลง ในท่านั่งครึ่งตัว จากนั้นหัวอีเฮาก็ใช้สัมผัสวิญญาณของเขา สำรวจไปยังทิศทางหนึ่ง สัตว์วิญญาณคล้ายหมาป่าสูงสองเมตร ปรากฏตัวขึ้น และจ้องมองไปยังยานสำรวจทุกภูมิประเทศอย่างระมัดระวัง จากนั้นมันก็ส่งเสียงดังลั่น ราวกับว่ามันยังพยายามจะแสดงพลังของมัน เป็นครั้งแรกที่หวยเฮาได้เห็นหมาป่าตัวนี้ มันเป็นสีเงินขาว ขนของมันเหมือนโลหะ แสงสว่างที่รุนแรงสะท้อนออกมา ทำให้มันดูสว่างไสวภายใต้ดวงอาทิตย์ หวยเฮาไม่สามารถบอกได้เลยว่า การฝึกฝนของสัตว์วิญญาณนั้นเป็นอย่างไร มันเป็นสัตว์วิญญาณหายาก หมาป่าเงิน ถ้าอิงจากขนาดของมัน มันน่าจะมีระดับการฝึกฝนประมาณ สามพัน ปี หัวอีเฮาระวังตัวด้วย หัวอีเฮาพยักหน้าและถามว่า หมาป่าเงินนี้เป็นสัตว์วิญญาณแบบไหนกัน ทำไมข้าถึงไม่คุ้นเคยกับมัน จูจือตอบว่า หมาป่าเงินเป็นสัตว์วิญญาณพิเศษ ในจักรวรรดิสุริยันจันทรา มันเป็นสัตว์วิญญาณธาตุโลหะ แต่ก็ไม่ใช่สัตว์วิญญาณธรรมดา มันยากมากที่จะจัดการ มันกินโลหะ หมาป่าเงินต้องใช้โลหะจำนวนมาก เพื่อทำลายคอขวดของตัวเอง เหมือนมนุษย์ต้องการวงแหวนวิญญาณเมื่อพวกเขาถึงคอขวด มีข่าวลือว่าราชาหมาป่าเงิน ปรากฏตัวในอดีต ด้วยการฝึกฝนหนึ่งหมื่นปี มันสามารถต้านทาน ราชทินนามพรหมยุทธ์สองคนได้ ก่อนที่จะหลบหนีด้วยอาการบาดเจ็บ จักรพรรดิหมาป่าเงินที่มีการฝึกฝนหนึ่งแสนปีขึ้นไป ไม่เคยปรากฏตัวมาก่อน ขี่ขี่พูดอย่างกระตือรือร้น ให้ข้าออกไป ข้ามีวิธีจัดการกับมัน หัวอีเฮากล่าว ให้ข้าไปแทน ระวังด้วย หมาป่าเงินได้เริ่มโจมตีในขณะที่พวกเขากำลังพูด เห็นได้ชัดว่ามันไม่พอใจกับลูกบอลโลหะ ที่อยู่ตรงหน้า ขณะที่ขนสีเงินของมันเริ่มเปล่งประกาย และพ่นลูกบอลแสงสีเงินออกมา ลูกบอลแสงสีเงินยิงผ่านอากาศโดยไม่ส่งเสียง แต่แสงสีเงินเปลี่ยนไปทันที ที่มันเข้าใกล้ยานสำรวจทุกภูมิประเทศ มันกลายเป็นบอลไฟที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางกว้าง และเร่งความเร็วไปที่ยานสำรวจทุกภูมิประเทศ หัวอีเฮาเองก็ตกใจเช่นกัน เขารีบทำให้อาวุธวิญญาณสำรวจทุกภูมิประเทศกระโดดขึ้น และแทบจะไม่สามารถหลบลูกไฟได้ ถึงกระนั้นขาสองข้างของยานก็ถูกโจมตี ซึ่งทำให้ความสมดุลของยานสำรวจทุกภูมิประเทศได้รับผลกระทบ หัวอีเฮารีบแก้ไขยานสำรวจทุกภูมิประเทศอย่างรวดเร็ว เพื่อป้องกันไม่ให้มันพัง หมาป่าเงิน ปล่อยลูกบอลแสงสีเงินลูกที่สองในขณะนั้น หัวอีเฮาคิดว่ามันจะกลายเป็นลูกบอลไฟอีกลูกหนึ่ง แต่แสงสีเงินกลับกลายเป็นใบมีดลมสิบอันที่ล้อมรอบยานสำรวจทุกภูมิประเทศ ในครั้งนี้ จากนั้นใบมีดก็เหวี่ยงไปทางยานสำรวจทุกภูมิประเทศอย่างบ้าคลั่ง โชคดีที่จูจือได้ปลดปล่อยเกราะป้องกันระดับห้าและปิดกั้นใบมีดลม หัวอีเฮาตกตะลึงและถามว่า เจ้าตัวนี้มีธาตุอะไร คีคีตอบ หมาป่าเงินนั้นแข็งแกร่งมาก เพราะมันมีธาตุทั้งหกของ น้ำ ไฟ ดิน ลม แสงสว่าง และความมืด มันสามารถปลดปล่อยพลังของธาตุใดๆได้ ตามความต้องการของมัน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันจึงยากที่จะจัดการ ไม่มีองค์ประกอบใดที่สามารถควบคุมมันได้ กล่าวกันว่าเมื่อมันกลายเป็นราชาหมาป่าเงิน หลังจากหมื่นปี ธาตุที่หายากและขั้นสูงจะถูกเพิ่มเข้าไป เมื่อมันมีระดับการฝึกฝนแสนปี มันจะยังได้รับธาตุอื่น สิ่งที่โชคดีเพียงอย่างเดียวคือ มันสามารถปลดปล่อยการโจมตีพื้นฐานที่สุดของแต่ละองค์ประกอบธาตุได้ แม้ว่ามันจะมีองค์ประกอบมากมาย ก่อนที่คีคีจะพูดจบ ลูกบอลแสงสีเงินลูกที่สามก็กลายเป็นรูปกรวยน้ำแข็งที่โจมตีใส่พวกเขา แม้ว่ามันจะไม่สามารถเอาชนะโล่ป้องกันวิญญาณได้ แต่มันก็ทำให้พลังวิญญาณของจูจือหมดลงอย่างรวดเร็ว คีคีต้องการกดปุ่มขับไล่ที่นั่งของนาง แต่จูจือก็หยุดนางไว้ ปล่อยให้อีวีเฮาจัดการ รูปแบบการต่อสู้ของเจ้าสร้างความปั่นป่วนมากเกินไป ข้าไม่คิดว่าจะเจอสัตว์วิญญาณหายากเช่นนี้ หลังจากเพิ่งมาถึงเทือกเขาจิงหยาง หัวอีเฮาไม่ได้พูดอะไร หลังจากได้ยินคำพูดของนาง เขาทุบมือขวาลงที่เบาะ และหน้าต่างเหนือเขาก็เปิดออก ร่างกายของเขาถูกพ่นออกมา เหมือนลูกกระสุนปืนใหญ่ หมาป่าเงินไม่สามารถเอาชนะ โล่ป้องกันวิญญาณระดับห้าได้อย่างง่ายดาย มันตกใจมาก เมื่อหัวอีเฮาปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน เมื่อหมาป่าเงินเงยหน้าขึ้น มันก็พ่นลูกบอลแสงสีเงินออกมา มันเป็นการโจมตีประเภทลมอีกครั้ง ใบมีดลมจำนวนมากปกคลุมพื้นที่ทั้งหมด และหัวอีเฮาก็ไม่สามารถหลบได้ ผลึกน้ำแข็งเพชรปรากฏขึ้น และส่องแสงสว่างจ้าภายใต้ดวงอาทิตย์ พวกมันส่องแสงเจิดจ้าเสียยิ่งกว่า แสงสีเงินบนร่างของหมาป่าเงิน คมมีดสายลมไม่สามารถเจาะเกราะของจักรพรรดินีน้ำแข็งของหัวอีเฮาได้ ถังโลหะหกถัง ปรากฏขึ้นบนร่างของหัวอีเฮาและยิงไปทางหมาป่าเงิน แสงหกเส้นพุ่งออกมาทันที หมาป่าเงินนั้นรวดเร็วมาก และพ่นลูกบอลแสงสีเงินออกมาอีกสองสามลูก ในขณะที่มันกระโจนไปด้านหลัง พวกมันก่อตัวเป็นม่านน้ำในอากาศ ซึ่งทำให้รังสีวิญญาณอ่อนแอลง เมื่อรังสีวิญญาณมาถึงมัน มันก็สามารถหลบพวกมันได้อย่างง่ายดาย หัวอีเฮาลงมาพื้นที่ หลังจากการโจมตีครั้งนี้ และเริ่มพุ่งไปหาหมาป่าเงิน เหมือนกับเสือดำ เห็นได้ชัดว่าหมาป่าเงินเชี่ยวชาญในการโจมตี ระยะไกลมากกว่า ในขณะที่มันถอยกลับ มันก็ยังคงพ่นลูกบอลแสงสีเงินไปยังฮั่วอี้เฮา อย่างไรก็ตามฮั่วอี้เฮามีความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับหมาป่าเงิน
หลังจากที่จูจือและคีคีแนะนำมัน
ให้กับเขา องค์ประกอบที่มีอยู่ในลูกบอลแสงสีเงินของหมาป่าเงินไม่สามารถซ่อนตัวจากเขาได้ เขาจึงใช้จิตสืบค้นของเขาเพื่อตรวจจับมัน วงแหวนวิญญาณสีขาวทั้งสามวงลอยขึ้นมาจากขาของฮั่วอี้เฮา และเริ่มเปล่งแสงประกายสดใส หญิงสาวสองคนที่เฝ้าดูเขาตกใจมาก นี่มันเกิดอะไรขึ้น
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ